สวัสดีค่ะ ชื่อพี่หลู่ค่ะ แล้วก็พี่หลู่อยู่บ้านนอกนะคะเนาะ อยู่บ้านนอกแล้วก็ทำงานเป็นลูกจ้างมาตลอดค่ะ ไม่เคยมีเงิน ไม่เคยมีอะไรสักอย่างเนาะ เมื่อก่อนอยู่บ้านข้าวไม่มีกิน รองเท้าไม่มีใส่เนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาประเทศไทยก็ได้ 20 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าพี่หลู่ก็อยากได้เงินเนาะ อยากได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ก็มองหาโอกาสทุกอย่างค่ะ ที่ทำได้เงิน หนูก็ทำทุกอย่างค่ะ ขายออนไลน์หนูก็เคยขาย เป็นลูกจ้างหนูก็เคยเป็น วันละ 300 ก็เคยยามาตั้งแต่ 20 ปีแล้วค่ะ แล้ววันหนึ่งมาเจอที่พี่สาวที่เจอใน TikTok เนาะ ก็คุยว่า พี่ทำอะไรอยู่ อยากหาเงินอีกหนึ่งช่องทางไหม หนูก็บอกว่า โอ้ พี่ทำอะไรอย่างแล้ว มันไม่เคยสำเร็จเลย พี่ไม่อยากจะทำแล้ว อย่าพูดอย่างนี้สิ ลองลองดูนะ เอาไม่เอาไม่เป็นไร มาลองดูก่อนได้ไหม เสร็จที่นี้ก็ไปฮู้ระบบเนาะ มีโค้ชครู มีชัดเจนทุกอย่าง ก็น่าเชื่อถือทุกอย่าง เข้าไปทำก็ลุยจริงลุยจัง ก็ทำให้พี่หลู่อะไม่มีชีวิตที่ไปเที่ยวไปแอ่วไหนเลย แต่มาอยู่ที่ฮาปปี้เนสเนี่ย ก็รู้สึกว่าพี่หลู่อะได้ไปเที่ยวไปแอ่วไปวัดที่ไหนในเชียงใหม่ ในกรุงเทพ ถ้าอย่างนั้นนะ ถ้าพี่หลู่ไม่มาเจอที่เนี่ย ก็ชีวิตคงเหมือนเก่า ก็อยู่เหมือนเป็นคนจนเหมือนเก่า ตอนนี้ก็คือมีชีวิตที่ดีขึ้นทุกอย่าง ขอบคุณพี่เซเลน CEO ที่ก่อตั้งบริษัท ถ้าพี่หลู่ทำได้ คนอื่นก็ทำได้ค่ะ เชิญทุกๆคนค่ะ เข้ามาร่วมธุรกิจแฮปปี้เนสไม่ต้องกลัวค่ะ สวัสดีค่ะ